สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมช่องวิถีชาวบ้านอีสานลงไปแล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็ เวลา ประมาณนั้น ประมาณหกโมงเช้าครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าภูเข้าป่า ไปเบิ่งป่าของหันนี่พี่น้องเอ้ยฝนเต็ม บ่ทันเจ้าหรอกครับนี่หามาเรื่อยๆครับ หันว่าที่บ่ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ คงเป็นของของใจอยู่ครับ ก็เลยว่า เอ้าถ่ายนี่พอแล้วพี่น้อง มันว่าถ่ายก็ได้ เห็ดน้ำโอ้ยบ่แม่นน้ำมัน เห็ดหน้าขาว นี่ เห็ดหน้าขาวมีอีกบ่นะปูนเห็ดทานพี่น้องเห็ดทานเห็ดทานเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอานี่นี่นี่เห็ดทานดอกหนึ่ง โอ้นี่ เออ แมงบงกินแล้วค่อยๆได้บาด นั่น บงกินไปครึ่ง ให้เพิ่นมาเอาก้อนแล้วล่ะครับ หากเพิ่นคือสิบ่ฮู้หม่อง นี่อยู่เพราะว่าเลาะนี่ส่วนมากมานี่ก็ มีเห็ดถ่านล่ะครับเป็นส่วนหลาย เห็ดอันอื่นนี่บ่ค่อยแซมปานใดหรอกครับ <coughs> โอ้ย ใช่ล่ะมองหันคือเห็นอยู่โอ้นี่นี่เอาวันนี้ก่อนก็ได้ นี่ นี่โอ้ เอาคือเก่าล่ะครับย่านบ่ได้ เห็ดถ่าน โอ้นี่ดอกหนึ่งโอ้ยลมซ้ำ พุ่นโอ้พุ่นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้อันนี้เอาไว้ก่อนนี่ซุ้มนี่เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนซุ้มหน่อยๆกลางเทื่อมันยังโอ้พี่เอาใหญ่ๆไปก่อน โอ้ นี่โอ้ มือก็สั่นครับพี่น้อง แต่ก็เป็นยังได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมือก็สั่นดึกๆดึกๆอยู่ นี่ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เจ้า พี่ โอ้พุ่นล่ะอันนั้นกำลังดันดินครับบ่กวนครับ มีบ่ เอ้า หลุดคุยรวยออก พี่น้องเอ้ย เขี่ยไปเขี่ยมาหลุดบัวออก บ่ได้เห็ดไข่ก็เห็ดถ่านเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ สิมีเท่านั้นแหละครับ <coughs> อุ้มนี่ ดอกน้อยๆเขาเบาครับ อื่นกะ <coughs> คงสิมาไต่ได้เช้าอยู่ดอกครับ เมื่อนี้อัน เป็นทรงมีเมื่อยครับเลย ตื่นสวยเนี่ย ไปครับพี่น้องติดตามรุ่นกันไปครับ พอแล้วครับพี่น้อง อีกดอกนึง อู้พุ่นละดอกนึงอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นพุ่นพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กันพี่น้อง ห่วยห่วย เห็นละ กันสิมัน โอ้ได้พอกินแล้วครับนี่ พี่พี่พี่ โอ้ดอกนี่ดอกใหญ่เด้อพี่น้องเพีย เห็นบ่ครับนี่ เห็ดทาน ดอกเบ้อเร่อเลย เอ้า โอ้ย แมงบงกือ <coughs> แมงบงกือ เดี๋ยวกำลังที่กินก็มี <laughs> เดี๋ยวเราครับตั้งกระตาก่อน ตาตั้งบ่อยู่ พี่ บงเอ้ยพอแล้วเจ้า ข่อยสิเอาได้บาด โอ้กินซะสัน อืมเจ้ากินรวดสันข่อยสิเอาอันนี้ดอก <laughs> บอกกับแมงบงกือก็เป็นนะ พี่อีก อีกบ่พี่น้องเอ้ยโอ้พุ่นละพุ่นละอีกแล้วโอ้ย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> โอ้เพียโอ้พี่น้อง อุ้มบักใหญ่เลย พี่น้องครับ ก็เอื้นว่า <laughs> ก็เอื้นว่าอย่างนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อุ้มบักใหญ่เลย นี่เดี๋ยว ใจเย็นๆครับพี่น้องใจเย็นๆ อันว่าสิมาบ่มาเบิ่งกับฝนตก ลิ้นจ่อยๆเบิดคืนพี่น้อง โอ้ย ใครบ่ได้ก็เอาเห็ดทานนี่แหละครับโอ้ยเจ็บแม่นไก่ เจ็บแม่นไก่ตัวเนี่ย เพียโอ้ย แม่มันนี่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย สนุกเก็บเลยเด้อบาด <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องโอ้ย เจ็บขากระพ้องกัน โอ้พุ่นละอีกอ่ะอ้าว ที่เกิดอ้อมอุ้มได้นี่พี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆครับ เก็บแม่นบ่มาเบิ่งเด้อนี่ครับ อันบ่มาเบิ่งนี่เสียดแค่เจ้าหมดเลยนี่ โอ้ย บ่มีคำเว้า บ่มีคำเว้าเลยครับพี่น้องเอ้ย หลายหลายหมานหมานมือเนี่ยเฮา เดี๋ยว โอ้ย อยู่กันอุ้ม โอ้เพียอ้าดอกนี้มันดีอยู่จังใดนะ <coughs> เพิ่นหมานเห็ดไข่เฮาหมานเห็ดถ่านนี่แหละครับพี่น้อง เออหัก เพิ่นพากันหมานเห็ดไข่เฮาเพิ่นหมานเห็ดถ่านนี่แหละครับ ยังบ่คือไผ ตาใส่กัน โอ้ย เอ้ยหลุดซะเนาะ บ่ได้ฮอดตองห้องตาครับพี่น้อง ฟ้าวหลายย่านบ่ทันเพิ่นแม้แต่ปานนั้นก็ยังบ่ทันเนี่ยเจ้าอยู่ ได้กินแล้วล่ะนี่ <coughs> มึงอ้อมอ้อมข้างกันครับ ถ้าลังเทื่อก็ลงเหยียบคือกันนี่ครับพี่น้อง ไป ถ้าลังเทื่อก็ ย่างไปย่างมาบ่เห็นก็ลงเหยียบไป เสร็จแล้วอีกดอกนึง โอ้พุ่นละอีกอ่ะ เฮ้ย สนุกเอาพี่น้อง สนุกเก็บ สนุกเก็บแล้วมือนี่แม่นหยังนี่ อันนี้แม่นหยังนี่มันแม่นบ่นี่แม่มันนี่ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หุ่นลี่ตวงอ่ะเพิ่นน่ะเพิ่นลี่ตวง ลี่ใบตวงอยู่อ่ะ เอ้าพี่อีก โอ้ มันมันครับ ไป แต่ละอีกผมเห็นว่าหัน ผมก็ย่านเหยียบคือกันเด้อพี่น้องเลย โอ้พี่ ผมว่าแล้วนี่ ต้องเอิดเกิดอ้อมอุ้ม อ้อมอุ้ม โอ้ย โว้ผิดโว้ถึกนี่แหละครับพี่น้องเลย ดีใจ โว้ผิดโว้ถึกเส้นละ หมดแล้วบ่ โอ้พุ่นละ ข้างในก็อีกละ มันมันครับมือเนี่ย ทีมงานบ่ทันได้พร้อมหรอกครับช่วงนี้ ซุปีนั่นเอาทีมงานมานำครับ ปีนี้ทีมงานบ่ทันได้ พร้อมปานใดครับ อุ้ยเนี่ยหักซ้ำ ทีมงานบ่ทันได้พร้อมก็เลยบ่ทันได้เอิ้นเพิ่นมาดอกครับ ไม่คันเพิ่นมานี่ก็โอ้ยบ่ทันเขาเจ้าแล้ว เขาเจ้าตัวน้อยแล่นไว ผม <laughs> คนตัวใหญ่ มันก็เรียนช้าธรรมดาแหล้วพี่น้อง เลาะเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งอุ้มนี่กันทางจะมันอ้อมอุ้มอีหลี เฮ้ยมีเท่านั้นแหละครับ ไปครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งกันดีครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้องครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องไหมครับ โอ้ขาใหญ่ น้ำก็จะเขาน้ำก็ใส่กระตามาครับมื้อนี้ โอ้ได้แต่เห็ดถ่านก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะครับ มาสวยๆแบบนี้ มีแต่เห็ดถ่านน้อยต้อยครับ คันว่ามาใต้ก็ โอ้ยบ่ทันเขาเจ้า บัดว่าสิมาบัดทรงลาลาก็เลยว่าเอาต้อยกันมากันหน้ากัน รับอีกบัดนี้พี่น้อง เอ้ยคืออยากหัวเจ้าของสมน้ำหน้าเจ้าของอยู่ คันบ้านผมเพิ่นว่าอยู่ขี่บ่ทันมาดอกเพิ่นว่า นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆยามมื้อเช้า นี่ ย่าง ไปครับพี่น้องติดตามรุ่นกันดีครับเห็ดหน้าขาวครับ เห็ดละโงกกับบ่ทันได้ออกเด้อครับพี่น้อง นี่เห็ดนี่หยังนี่ หน้าขาวคือกันล่ะครับนี่ เห็ดละโงกบ่ทันได้ออกหรอกครับ ละอีกจักหน่อย จักอาทิตย์พุ่นล่ะครับ หลังเที่ยกันฝนดีดินซุ่มก็ บ่พออาทิตย์ดอกครับอีกจักหน่อยก็ ออกละ ผัดหม่องเคยออกป่าผัดไฟไหม้ครับพี่น้อง หม่องเคยออกก็ได้ ป่าผัดไฟไหม้ อ้าวไม่หยังนี่ อันนี้คือเอิ้นว่าหยังก็เห็ด หยังก็ขาวกะทิติ ผมก็ลืมอีกละ ต้องไปเบิ่งในคลิปของปีกายนี่ครับปีกายนี่ ผมก็ลืมชื่อ โอ้ยหยังเห็ดนะแม่นหยังเขาเอิ้นเห็ดขาวกะทิติเห็ดข่ากะทิคือขาวกะทินี่แหละครับพี่น้องนี่เห็ดทานอีกอะ โอ้ยบ่แม่นเห็ดหน้าขาวครับ อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เห็ดนี่คันเราบ่มาเอามันก็ บานรอวันตายแหละครับ <laughs> ไปครับพี่น้องครับติดตามรุ่นเบิ่งกันอีกครับเห็ดไข่น้อยครับพี่น้อง นี่ ย่างไปย่างมา พี่แม่นหม่องผมปกไว้เมื่อนั้นครับ มีอีกบ่ล่ะพี่น้อง คืนนี้ก็ฝนลิ้นเบิดคืนครับ กบก็ออกก็บ่ได้ไปไต่น้ำเพิ่น มีบ่ล่ะ โอ้ย นี่แหละครับม้าผู้เดียว <laughs> ทายผู้เดียวมันเป็นซี่ละ โอ้นี่นี่นี่เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังนี่ เห็ดใครครับเห็ดใคร เพิ่นว่าเห็ดผู้ใดเห็ดคอยโลดซั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอาพี่น้อง นี่กะที่ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วครับเด้อ กะคันมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คันมากี่ก็อย่าลืมกดติดตามครับ กะคันมีข้อติแนะนำใดคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป คำบอกคำจาบ่สุภาพบ่ขออภัยไว้เท่านี้เนาะครับเนาะบ่มีหยังมากมายครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ